นี่คือกระเพาะปัสสาวะ และเนี่ย ศัตรูของกระเพาะปัสสาวะ ไม่เชื่อดูนี่
เออพรทิพย์สรุปการประชุมให้ผมด้วยนะ ขอภายในเที่ยงนี้ อย่าลืมนะ
อีทิพย์อย่าเพิ่งไป มาช่วยทำสไลด์ก่อน มาช่วยทำสไลด์
ขอนัดประชุมหน่อยนะคะคุณพรทิพย์
นัดประชุมอีกแล้วเหรอคะเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสี่ค่ะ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 
นี่ไง เชื่อยัง พวกนี้แหละ สาเหตุโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบในคนทำงาน โรคที่พบมากในผู้หญิงวัย ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี เพราะชอบกลั้นปัสสาวะนานๆ ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะกรวยไตอักเสบ และลุกลามถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดได้เลยนะ ทำงานหนักต้องรักสุขภาพ ด้วยความหวังดีจากโรงพยาบาลพญาไท